ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักและคิดฮอดตลอดเวลาเสมอ <laughs> มากินข้าวนำกันครับ มื้อนี้แกงปลาหลาดใส่หน่อไม้ส้ม ป่นปลา ลวกผัก ต้มเห็ด ต้มไข่ มาครับ มากินนำพ่อใหญ่เผิ่ง น้ำผักผลไม้ปั่น โฮมกัน ผักแนวใดกินได้เอาใส่ลงไปครับ ใส่บักนาว ใส่น้ำบักนาว ใส่ลงไป บ่แซ่บดอก แต่ว่าให้กิน <laughs> ให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนกินข้าวแซ่บ นอนหลับๆ ขับถ่ายสะดวก งวกไปไสพ้อแต่เงิน เดินไปไสพ้อแต่ทอง ฮักพี่ฮักน้อง ฮักแพงแบ่งปันกันเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่เผิ่งแหน่เด้อ ข้าน้อยเด้อ นะครับ มาแซ่บๆ นำกัน <coughs> รสชาติปะล่อมปะแล่ม ปะล่อมปะแล่ม จั่งใดบุ แกงปลาหลาดใส่หน่อไม้ส้ม อาหารบ้านๆ เฮา น้องชายว่าเดี๋ยวผมแกงให้กินครับ ผู้เพิ่นเอิ้นถามพ่อใหญ่เผิ่งกันดี เฮ้ยเผิ่ง <laughs> อันนี้ป่นปลาแขนๆ ป่น ขั่วป่น กินก็กินน้ำ อัดน้ำเลยครับ น้ำธรรมดา อุณหภูมิธรรมดา สองแก้ว สามแก้วได้แฮงดี วอร์มแล้วก็ไปแล่นออกกำลังกายจักครึ่งชั่วโมง รับรองกินข้าวแซ่บ นอนหลับแน่นอน ผู้ใดหลับยาก แนะนำให้ออกยามแลง ออกกำลังกายย่างก็ได้ครับ จักชั่วโมง แล่นได้แฮ่งดี อายุหลายก็ย่างก็ได้ ถ้าบ่อยากแล่น จักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนี่ โอ้ย <coughs> เดี๋ยวเห็นหมอนซื่อก็หาว เอาเหรอ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาหลาดเนาะ
ไปมื้อนี้บ่ บ้านพ่อใหญ่รัตน์น่ะ
ครับ
ฮะ
ไปมื้อนี้
ไปมื้อนี้แม่นบ่
แม่น
ว่างมื้อนี้ติ ฮะ
ว่างมื้อนี้
มีไหนโทรมาบอกอยู่มื้อนึงนั่นน่ะ
บ่
เออ
แม่นอยู่แม่นบ่
อัน ก็ได้ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดน้ำนำเพิ่น มื้ออื่นจั่งสิไป เพิ่นสิบวชมื้ออื่น
บวชมื้ออื่นแม่นบ่
เออ
สิไปมื้อนี้ไปหาน้องนำ น้องก็นัดอยู่พุ้น พ่อฟีฟ้า มากิน กินแล้วบ่ข้าว
กินแล้ว ว่าจะเป็นบุญใหญ่หยังตุลา เพิ่นเอาผู้เฒ่าบวชเท่าใดบวช 60 70 คนที่ว่าไหนนี่
โอ้ เป็นงานบวชใหญ่ติ
เออ
สิเอาพิณไปเล่นให้เพิ่นน่ะ เฮ็ดไปแห่ให้เพิ่น เตรียมได้บุญนำเพิ่นซั่นเนาะ
สิได้ตัวไปร่วมเพิ่นเนาะ
<coughs>
เรียกว่ามื้อนี้เฮ็ดน้ำอยู่เด้ บัดนี้เราบ่เฮ็ดน้ำ แล้วมื้ออื่นสิไป มื้ออื่นเพิ่นจั่งบวชมา มื้ออื่นก็ได้ ว่าซั่นเด้ ว่ามื้ออื่นมันสิหา สิไปโฮมบุญกฐินเพิ่นนำหั่นล่ะ
มื้ออื่นบ่
เออ กฐินบ้านอิหยังกันล่ะ บ้านนี่ล่ะ บ้านหม่องเพิ่นสิไปบวชนี่ล่ะ เพิ่นสิไปอยู่นี่ล่ะ บวช บ้านใหญ่ เป็นกฐินพร้อมมื้ออื่นว่าซั่น
ไปห้อยไปแขวนนำเพิ่นน่ะ เทื่อได้อานิสงส์นำเพิ่น งานบวชไปเล่นอ้อมโบสถ์ให้เพิ่น เล่นให้เพิ่นซื่อๆ ดอก กราบขอบพระคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน ทุกคอมเมนต์ ทุกการรับชม ขอให้พี่น้องเป็นผู้มีบุญคุณกับโลกของเผิ่ง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อครับ รวยๆ พร้อมครับ ครับ สวัสดีครับ